สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้โฟนโฟนนะคะ พามาเก็บดอกแคนาค่ะ ก็ ร่วงหล่นอยู่ตามใต้ต้นนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ก็วันนี้พามาเก็บนะคะ เก็บด้วยกันนะคะ ประมาณสัก เท่าที่ ดอกแคหมดนะคะ ประมาณสัก อาจจะเป็น แค่สักนาที2นาทีนะคะ อาจจะเก็บแค่นี้นะคะ แค่เพียงต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ก็นะคะร่วงพอสมควรนะคะ เก็บด้วยกันค่ะ ก็โฟนก็จะวางไว้นี่เลยนะคะ ใกล้ๆใกล้ๆใต้ต้นดีกว่านะคะ ใต้ต้นแคนา ดอกร่วง ก็วันนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ใกล้หมดหน้าฤดูดอกแคนาแล้วนะคะ อาจจะร่วงไม่เยอะมากนะคะ ก็จะเก็บเท่าที่มีนะคะ บางวันไม่ได้มาเก็บก็จะมีดอกนะคะ เน่านิดนึงเสียหายนิดนึงนะคะ วันนี้ขออนุญาตเก็บแต่ดอกสวยๆค่ะ อันนี้เก่าไหมเก่าไหมเอ่ยเก่านะคะ เก่าก็ไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เก็บด้วยกันกับโฟนโฟนค่ะ ก็ร่วงหล่นนะคะ แต่วันนี้จะไม่เยอะมากนะคะ ต้นเดียวนะคะสำหรับการเก็บวันนี้นะคะโอ้ยมีมดแดงด้วยนะคะอุ้ย โอ้ยมดแดงกัดมือค่ะ น้องผึ้งก็น่าสงสาร พอเราเก็บไปแล้วน้องผึ้งก็จะไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ อันนี้ก็ ดอกแค่ดอกเก่านะคะ เก็บดอกใหม่ดีกว่านะคะ ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็เก็บหมดต้นแล้วนะคะประมาณต้นนี้ก็คือหล่นประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมากนะคะ สำหรับวันนี้ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดฤดูของดอกแคนาแล้วนะคะ น้องมดนะคะก็ตอม นะคะ หาน้ำหวานกินกันใหญ่เลยค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะใต้ต้นแคนานะคะ ไกลๆนิดนึง สวัสดีค่ะ